สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ผู้เก่าผู้เดิมมาอีกแล้วครับพี่น้องครับ อุบลพายุเขาฝนตกแต่เมื่อคืนนั่นเศร้าอยู่พี่น้อง
อืม
นี่เสียงหมาเห่าอ่ะ ตั้งแต่มา
ฝนตกเบิดมื้อเบิดคืนเด้อค่ะ คาดว่าน้ำสิท่วม
นี่แต่เสียงมาใส่หมาเห่า
มอไซค์มามาเฮา
มาใส่อีกเนาะ
ขออนุญาตใส่เกือบก่อนเด้อ
อ่ะ หมาเห่ากูเลย
โอ๊ยนี่เด้
ไป โอ้ แก วันกูเลย โอ้รู้จอพี่ไปนั่น
เอามาจอดทางไหนพี่
กระสิน อยากวะ เดี๋ยวตามคนมาเลย
อื
โอ
ม้
ชื่นใจ
แล้วอย่างมาคือถุงปุ๋ยไว้ใหญ่แท้
ลุยฝน
ฮะ
ตัวแห้งสิ
เล่นน้ำฝน
โอ้
โอ้ ว่าใช่พวกเราบ้านๆโอ้ยังมันโอ้มีเนี่ย
อายผู้บ่าวบ้านบ้าน เอาเนื้อมาเฮ็ดหมูนี่ติ
ข้าวต้มพัด
โอ้ข้าวต้มผัดแต่แซ่บอยู่
โอ้เนื้อเหนียวไป
จอดกินกลางทางแวะจอดกินกลางทาง
นะ เปียกหมดยอกเลย
บ่เอา เอามากิน
ดีถึงว่ามาจอดไว้
ไม่เปียกว่าแต่เสื้อผ้าเนี่ยคือมันใส่ถุงมาดีๆ
เรียบร้อยฮะตาก
อืมจางให้มันแห้งนี่หรอก
อืมกระเป๋าก็ขาดแล้วเดี๋ยว
เปลี่ยนเปลี่ยนเสื้อใหม่ <chuckles> ครับ
จะเปลี่ยนเสื้อเสื้อเปียก
ครับ
อ๋อเลยออกมาแต่จักโมง
ก็ประมาณเที่ยงบ่ายครับ
อืม
อ๋อถ้ามื้อนี้เขาอั่นอันกินอยู่นั่นโดนแล้วมาบ่พอเลยติ
พอกันนอนเช้าอยู่ซะเนาะ
เดียนพากันไปอั่นกินข้าวข้างนอกมาค่ะ
นี่อาวุธ กาฬสินธุ์จะเดินทางไปศรีสะเกษ
อ
เดินทางไปศรีสะเกษวันที่ยี่สิบสอง
ืม
หันมาก่อน
อ๋อ
มันเสือฟ้าเยอะตัวน่ะ
หลายอยู่อยู่นี่ก็หลายอยู่
หลายอยู่บ่
อ่าอยู่นี่ก็หลายอยู่
ไปไปเสื้อก่อนศรีสะเกษพี่เห็นหนังอยู่ศรีสะเกษก็หอยฟังเบิ่ง
คิด คิดฮอดเลยมา <chuckles>
ไอ้ที่หอยมา
<laughs> คิดฮอดด้วยกันนะคิดฮอดทีมงาน
ทีมงานเนาะคือกาฬสินธุ์
อันว่าแต่น้ำท่วมอีกแล้วตาลสุมนั่นเช่นจังว่าสิไปเบิ่งน้ำท่วมโอ้กำลังเว้าอยู่คิดฮอดไปหาปลาหานั่นเห็นไหม
ช่วยน้ำท่วม <chuckles>
เอออยู่นะเขาอ่ะนะไอ้น้องมิ้นน่ะเอาอีกแล้วค่ะโอ้คิดฮอดบรรยากาศไปใส่ด่างยามมอง
อะไรไปการให้งาน มีเวลาหรอก
อืมเพื่อไปเป็นสิไปหมายถึงว่าจะไปร้องเพลงกับอาจารย์รามินแม่นบ่นี่
ไปอยู่ อาจารย์รามิน
อืม
อาจารย์รามินเปิดร้าน
ไป
ซอย
ไปเพิ่นก่อนครับ
อืมไปซอยนะคะ
เดี๋ยวไป
อืม
เบิ่งเป็นหยังเนาะ
ที่
ไปตามหาความฝันที่เรามากันละ
เรามาคุณกาฬสินธุ์ ชอบเล่นดนตรีชอบฟังเพลง
มักมักแฮง
พอดีว่ารามิน อาจารย์รามินต้นแก้วเพิ่นเปิดร้าน
ครับ
เปิดร้านบางมาน้อยอยู่ที่ศรีสะเกษเปิดร้านวันที่ยี่สิบสอง เลย วุธกาฬสินธุ์กะ ขายเสร็จกรอบไม่ค่อยดี
อืมหมูแพงหมูแพง
หมู
ฝนตก
ฝนตกตากเลยก็ได้เออมันเอา
ตากก็ได้
ร้านเล่นก็เลยชวนไปอยู่ที่ร้านไปร้องเพลง
อืม
โฟกซองสไตล์โฟกซองเนาะ
ครับ
ช่วงหัวค่ำนึกมากเดี๋ยวตามมาลำจริงร้านเล่นว่า
อืม
เอฟซีวุธกาฬสินธุ์ ไปหาได้ที่ร้านบักมาน้อยนะครับรามินต้นแก้ว เปิดเปิดร้านวันที่เปิดแล้วละแต่ว่าเปิดไปตั้งการวันที่ยี่สิบสอง
อืม
ทีมงานก็จะพากันไป เคยชินก็จะไปประจำอยู่ที่ร้านทุกค่ำคืน
เสียปุ๊เอามอไซค์ไปนำอยู่บ่เนี่ย ถ้าไปก็ต้องเอารถกระบะไปนั่นตัว
บ่หอดบ่หอด นะ
เธอต้องเอารถกระบะไปแล้ว
จะไปอยู่บ่
เอาไปไว้ใส่อยู่บ่ก็สิบ่ได้เอาไว้ใส่ติก็สิบ่ได้เอามอนี่ละ
ไปหอดเครื่องทางตำรวจจับ
เดี๋ยวเอาไว้
เอามีใบเจ้ามีใบอีหยังอยู่บ่
ฝากผู้พ่อไว้
ไม่ไปบ่ได้ไปบ่ได้
ขอใบผ่านทางจากไอ้จอนนี่ได้บ่
ตำรวจ ตำรวจยึดเลย กลับไปนี่ละงั้นว่าจังว่าเอาขี่เมื่อ
อืม
งั้นเราตัวมาลงนี้ ขับรถขึ้นไปหาเมีย ยามอยากมาบ้าน
อืม
เดี๋ยวเฮ็ดใบผ่านก่อนครับ
อืม
เออให้ไปผ่าน
โอ้ซื้อเหนียวพอเลย กินเบิดเด้อผู้เดียวนี่สาธิตตอนแล้ว
อาทิตย์แล้ว
อืม
สั่งกับขี่มอไซค์ไปรับยักษ์ตอกนะ
อืม
มานอนเป็นหมู่
อืม
วันนี้วันที่เท่าไหร่ ยี่สิบ
ยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองวันจันทร์
อ่ายี่สิบเอ็ด อ่ายี่สิบสองอาจารย์ก็เจ้าก็ไปรับยังตอกเอาเด้อ
อืม
พาเรามาอยู่เป็นหมู่จากมือสองมือเพราะจะได้บ่เหงานะคะ
อืม
บ่มีหมู่ได้อยู่เนี่ย แต่ว่าสาธิตก็มากินข้าวน้ำทุกมื้ออยู่ว่า
อาทิตย์มาคงเมื่ออาทิตย์พระไปหับอยู่
อืมไอ้ครับเรามาได้เปียง
คืนนู้นเลยฝนตกอ่ะ อืม อยู่ร้านกาแฟวะ
บ่รู้กันนี่เด้โอ้รถทัวร์มาแล้วเด้อ
ต้องรถทั่วมากนะ อืม
อ๋อสิ
ฝากไว้นะครับเรื่องกระสินจะไปทำงานอยู่กับอาจารย์รามินต้นแก้วเนาะอยู่ที่เกียรติเนาะไปลองเบิ้ง แต่ใส่ชั่วข้าว
ตอนแรกแล้วโทรโทรโทรหาโทรหาเสียปุ๊บ่ ให้เสียปุ๊
โทษพิษยากเลย
บ้านจังไดบ่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตบ่มีสัญญาณโทรศัพท์ย้ายบ้านซะ
เน็ตเน็ตบ่มี
ครับ
เน็ตมีไงวัดถนน อยากวาดวัดถนนพี่
บ่แถวนั้นมันต้องใช้ยี่ห้ออิหยังโทรศัพท์อ่ะมันจังสิมีสัญญาณไง
มีแท็กบ่
เจ้าเจ้าใช้โทรศัพท์รุ่นนี้หยัง
เอ่อ Wonderful บ่ได้ครับทรูทรูก็
มันถูกเข้าบ่ได้เลย
มีแนวมีแนว
แล้ว แล้วแต่หม้อง
อืม
แต่ว่าสิแรงกว่า
จะแห้งกว่านะคะทูนะเพราะว่าตรงนั้นลิ้นลิ้นก็ไปโดนไม่ได้เด้ทุกครั้งที่ลินไปนะลินพยายามที่จะไปวันอาทิตย์ หรือบางสั้นก็ต้องไปรีบไปรีบมาเพราะว่าลูกค้าโทรตามแล้วเราติดต่อไม่ได้มันจะชวดเงินชวดงานนะคะ
นี่มาฝากบ่เนี่ย
ผู้ใดเฮ็ดเนี่ย
ก็ได้เห็นสื่อมากนะไม่เห็นมากเนี่ย
ซื้อมา
เนาะแวะตลาด
<laughs> มากินทันทีดิ
เอาว่าแม่นกับของ
นี่จะบ่เฒ่าต้นแล้ว
อยู่แถวบ้านครับ
ฝาก
อ๋อ มึงสิมึงกัน
ของฝาก ก็ดีแล้วตัวเรารู้จักซื้อของซื้ออย่างว่าฝากติดไม้ติดมือมา
นะไปทำงานไปร้องเพลงเนาะ
เออก็
ทิปพวงมาลัยหน้าเวทีได้เลยนะ มันก็จะ
ถ้าที่สนไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพน้ำเสียปุ๊กับบ่แม่นแนวที่เราถนัดนะคะจานบุตรเรามักร้องเพลง
อะไรอะไร ร้องเพลง นั้นใส่แห้งโอ้เขาอีกับครับ
โอ้เท่าใดนี่อันเท่าใดนี่
จังหวะนี่ตรงนี้ มันก็ใส่พริกก่อนปะ
<chuckles>
มันเนียนอยู่อ่ะ
แมน มันใส่มันหรือเปล่า
หืม
บักพริกบ่
โอ้
เออมันมัน
ใส่มัน
<chuckles>
จากบาทนี่ห่อจากบาทนี่
จังหวัดตรงนี้
สิบบาท
โอ้
ถุงนี่สิบบาท
แต่กำไรวะเนาะผู้ขาย
ถุงละสามอันละสามบาทไหมสองอันห้า
แบบว่า
เขาใช้กะทิป่ะ
ไม่หวานเกิน ดึงมัน เอา
อันขายอยู่ในบ้านนั่นติหรือว่าอยู่ตลาด
ครับ บ่ เพิ่นขายแถวบ้าน
อืม
อืม
อ๋อนี่เด้อัน
อันนี้ อันนี้มันหยังครับ อืม
ฮะ
อืมไม่
เพิ่นก็ขาย มันหยัง
โอ้ขี่มาหยอกมาเลยเบิด
เออ อันนี้
แม่นทะเลาะเอาไว้ตั้งท้องอะให้แน่เดี๋ยวเราเอาเนื้อไว้ตั้งท้อง
มันแก้วมันแก้ว
<laughs> เราเอาเนื้อไว้ตั้งท้อง <laughs> มันทับมันตัวแบบเนี้ย
แก้วอยู่
พื้นบ้าน
อืมเกินมา
แต่ว่าเจ้าไปอยู่บ้านเนี่ยเจ้าไปฝึกซ้อมมาแล้วบ่ที่สิเป็นศิลปินมาที่นี่ที่ได้ขึ้นประจำอยู่ร้านออกมาหน่อยเจ้า
ก็เดี๋ยวไป
หัดเว้าไว้แล้วบ่
มันก็ไปฝึกกับอาจารย์รามินนำนะครับ
อ๋อ
ครับเพิ่น มืออาชีพ
ไปขอขอ
<chuckles>
เพลงไหนให้ติบหอกแม่งก่อนหลด
เอิ้นเอิ้นคำใสไปน้ำเนี่ย
<chuckles>
คำใสเอาแต่ค่าอยู่ค่ากินก็พอละคำใสนั่น
แบบเลย
นั่นนะ
ฮะเอาบ้านเปลี่ยนเปลี่ยนสุด
เปียกก็เลยเนี่ยเบอร์
เอาเอาไปตาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอากระเป๋าให้เราไหมนะ
หืม
เจ้าเอาบอกกระเป๋าอันไหมพี่ที่เอาให้ อันไร้ทหารของเธอเอาให้เราเนี่ย แต่ว่ามันหน่อยก็นี่เด้ใบมันหน่อยก็นี่
อันหน้าตาจะเงียบไว้เลย
เย็บเอา
เงียบว่ามันมันปล่อยเบิ่นละ
ผุหมดแล้วไหมโอ้ย
ใส่ได้เยอะเลยเห็นไหมคนมันมีเงินเนาะ
เธอเธอเธอเอานั้นให้หน่อย
เออยัง
เออค่อยเอาให้นะคะลิ้นซื้อไปหลายอันอยู่สีอันไร้ทหารกับสีน้ำเงินนั่น
อืม
โอ้เบิ่งมอเตอร์ไซค์นะเจ้าขี่มาหอดเมื่อกี้แม่นบ่
นี่จะเสียงหมาเอา
เห็นแต่เสียปูย่างคือไปบอก วุธกาฬสินธุ์มา <laughs> มาโดยโดยไม่ได้นัดหมายนะมาโดยไม่ได้บอกกล่าวอะไรนะ พ่ออาจารย์รามินก็โทรมาหาเสียปูอยู่ติดต่อมาได้อีกแล้วไอ้ปูเฮ็ดจังใดเนี่ยว่าซั่นนะ
ติดต่อได้ก็บอกมาจะไปหิวมัน
ไอ้สั่นก็เฝ้าโทรบอกแล้วเนี่ยเด้อแล้วสิได้บ่ต้องตุ๊บตุ๊บต่อมต่อม
เดี๋ยวจะไปก่อนไปเตรียมงานมาได้จังเลย
จะไปเตรียมงานบ่เหรือจังไดถ้าไปเตรียมงานก็จะได้ไปส่ง
อืมเรื่อง
เอาคิดเบิ่งก่อนจังซั่นน่ะ
อืม
คุยกับเพิ่นก่อนได้ครับ
อ่าจังซั่นคิดเบิ่งก่อนนะคะ
เพราะว่า เออไปยี่สิบสองฮะเดี๋ยวคุยกันเบิ่งกัน
เออจังซั่นคุยกันเบิ่งก่อนอาจจะไปส่งก่อนเพราะว่าอาจจะได้เตรียมอันนั้นอันนี้เนาะ เบิ่งพิจารณาอีกเทื่อนึง ไป
ไปสำหรับที่นี่ นี่นะครับทำเวลาเนาะวันกระถินมาแล้วอีกเช่นเคย
ครับผม
ไปทำงานหาเงินหนึ่งตัว
เออแล้วเมียเจ้าใครแน่แล้วบ่
เราสบายเนาะ
เราเราใครแน่แล้วบ่เราคืออาการหนักแข็งแท้ไอ้หน่อยไหม
ของข้าวหลามเนี่ยกินนะ
หนักหนัก หนักอยู่
พี่อะเป็นกรดไหลย้อนด้วยกันแต่ว่าเมื่อนั้นพี่ไปเข้าไปฟังคลิปว่าขนาดว่าแบบนอกเลยอะ นอกจนสิเป็นล้มเลยเนาะก็เป็นตาหนาห่วงดูถ้าแบบนั้นน่ะ
ขั้นรุนแรงขั้นรุนแรง
พี่ก็เป็นเดวุฒ
ของข้าวหลาม
มันแสบตรงตรงตรงนี่ตรงตรงคอตรงหน้าอกนะคะมันแสบแต่วันหนึ่งเขาต้องงดอ่ะกินอาหารให้น้อยลงบางเทื่อเขาเป็นอาการแบบนี้เขาเข้าไปค้นเบิ่งใน YouTube เบิ่งในอินเทอร์เน็ตได้เลยมันอาการแบบใดวิธีการป้องกันยังไง
ครับ
เขาก็เฮ็ดนำเขามันยังสิบ่ได้เป็นรุนแรง
อ่ะ
กำลังค่อยๆดีขึ้นครับ
อ๋อโอเค
อ่ากำลังดีกันเนาะ อ่ะโอเคครับ
หายไว้แล้วกันเด้อจ้าเด้อ
อ่ะสำหรับคลิปนี้ซ้ำนี้นะครับพี่น้องครับฝากเป็นกำลังใจให้วุธกาฬสินธุ์ด้วย
ครับขอบคุณกำลังใจครับ ครับผม
ไปหาเงินหาทอง
<chuckles>
ให้ลูกให้เมียด้วยเนาะอ่า
ครับ
ถ่ายของถ่ายคลิปตัวตั้งกล้องถ่ายห้องเพลง
เออถ่ายทอดสดถ่ายทอดสด
เอฟซี อ่า เอฟ ซี ก็จะให้ต้องให้ทิปอ่า
เออบัดที่นี่เจ้าก็ถ่ายทอดสดอยู่บ้านอาจารย์รามินจะถ่ายทอดสดเลย
ให้หลายอยู่แล้ว
เสียบปลั๊กไว้เลยแล้วก็ปักหมุดไว้พร้อม ผู้ใดให้ติปทางออนไลน์ก็นั่นมาโลด
อืม
แม่นบ่ล่ะ เราต้องทำใช้โซเชียลให้เป็นประโยชน์เด้อาจารย์วุฒิ เอฟ ซี เจ้าก็หลายเดี๋ยวให้เสียปุ๊แชร์ลงในเพจกกแต้ให้นะคะ
ครับ
เป็นแบบนั้นเนาะ
อ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะเอาลาไปจากไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จวดจ้าดฟาดบึ้ม